สวัสดีมากมายค่ะ พบกันอีกครั้งทรายค่ะ และนี่คือช่อง Wares Sine ค่ะ เราพบกันทุกวันศุกร์แบบนี้นั่นก็หมายความว่าเรากำลังอยู่ในรายการ Wares Sine the Series of Cake ค่ะ ก่อนจะเดินทางเข้าสู่ อี พี ที่ สิบสาม ของ Wares Sine the Series of Cake นะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Wares Sine เป็นครั้งแรกก็ฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และซีรีส์ตอนใหม่ๆนะคะว่าแต่ซีรีส์ของทรายใกล้จบแล้ว อี พี นี้เป็นรองสุดท้ายแล้วนะคะ อี พี หน้าเนี่ยเราจะเจอกันใน อี พี ที่ สิบสี่ กับการถามตอบเรื่องของเบเกอรี่ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ฝากคำถามนะคะ อยากถามอะไรก็เข้ามาเม้นที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวทรายจะกลับมาตอบนะคะในตอนหน้าค่ะ หลายคนนะคะบ่นอุบว่าแบบ <laughs> เค้กชิฟฟ่อน ฟูนุ่มเบาขนาดนี้แต่ว่าทำไมมันยากขนาดนี้ คืออบทุกครั้งแล้วก็คือพังทุกครั้งนะคะ คลิปนี้นะคะทรายจะมาบอกถึงสาเหตุ แปด อย่างนะว่าทำไมเราถึงอบชิฟฟ่อนเค้กแล้วมันไม่ตรงปกนะคะ ใน อี พี นี้ อี พี ที่แล้วนะคะทรายก็พูดถึงเนื้อเค้ก sponge ไปแล้ว แต่ว่า ชิฟฟ่อนเค้กเนี่ยใช้ไข่ไก่เป็นโครงสร้างหลักเช่นเดียวกับ sponge เค้กเลยเพียงแต่ว่าแยกไข่แดงและไข่ขาวออกมาตีส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างที่มันอบแล้วมันพังอะค่ะอ่ะ ข้อแรกนะคะ เค้กยุบตัวระหว่างอบเนี่ยเกิดจากการที่เรากระแทกพิมพ์อบแรงๆ หรือว่าใช้อุณหภูมิในเตาอบแบบต่ำเกินไปค่ะ แล้วก็ปริมาณน้ำตาลทรายเยอะเกินไปนะคะ สองคือเค้กมีขนาดเล็กค่ะ ตรงนี้ดูที่อัตราส่วนของเราด้วยนะ อาจจะเป็นผงฟูน้อยเกินไปค่ะ การตะล่อมส่วนผสมของเราตะล่อมนานเกินไป แล้วก็ทิ้งเค้กไว้เป็นระยะเวลานานก่อนที่จะนำเข้าเตาอบ ที่สำคัญคือการตีไข่ขาวน้อยเกินไป แล้วก็ใช้ไข่เก่าในการทำชิฟฟ่อนเค้กก็ทำให้ เค้กของเรามีขนาดเล็กนะคะ สาม เปลือกเค้กหนาค่ะ หลักๆก็จะเกี่ยวข้องกับการที่เราอะอบเค้กนาน อบในอุณหภูมิสูง ก็เลยทำให้ขอบด้านข้างของเค้กนะคะ แล้วก็สีเนี่ยมีความเข้มเนื้อสัมผัสที่ได้ก็คือแห้งแล้วก็ฝืดคอค่ะ สี่นะคะ เค้กผิวหน้าแตกค่ะ ไข่ขาวที่ใช้ตีอะเราตีมากเกินไป ซึ่งเรื่องนี้สอดคล้องกับข้อที่สามด้วยนะคะ คือการใช้ความร้อนที่สูงเกินไปค่ะ ห้า เนื้อเค้กหยาบปริมาณแป้งและผงฟูมากเกินไป แล้วก็ใช้น้ำตาลทรายที่เม็ดค่อนข้างใหญ่นะคะ และไข่ขาวก็ตีเกินจุดที่ดีหรือที่เรียกว่าตั้งยอดอ่อนที่หลายคนเข้าใจเลยนะทำให้เกิดปัจจัยนี้ขึ้นได้ค่ะ หก เนื้อเค้กแน่นเกินไปนะคะ เราตีไข่ขาวน้อยเกินไปและตะล่อมส่วนผสมนานเกินไปนะคะ เจ็ด เนื้อเค้กเหนียว ตอนที่ทรายพูดถึงเรื่องนี้นะคะ เวลาทำเค้กอะถ้าทุกคนจำได้คือเราจะต้องไม่ตะล่อมส่วนผสมนาน ยิ่งถ้านานมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ถ้าเกิดว่าปริมาณแป้งในสูตรของเรามากด้วยนะคะ มันจะทำให้แป้งเกิดกลูเตน เพราะว่าเขารวมตัวกับของเหลวไง ยิ่งตะล่อมนานก็ยิ่งทำให้เนื้อเค้กของเราเหนียวได้นะคะ ต้องระวัง เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับสูตรให้สมดุลว่าแป้งเยอะไปไหม น้ำตาลทรายเยอะน้อยเกินไปหรือเปล่าประมาณนี้นะคะแปดคือหน้าเค้กเป็นจุดค่ะ เกิดจากที่เราใช้น้ำตาลทรายเม็ดใหญ่เกินไปนะคะทำให้น้ำตาลละลายไม่หมด เลยทำให้ส่วนผสมไม่เข้ากันดี พออบเสร็จก็เกิดจุดขาวๆบนหน้าเค้กค่ะ และนี่ก็คือ แปด สาเหตุอะไรที่ทำให้เราอบเค้กชิฟฟ่อนแล้วมันผิดพลาดนะคะ วิธีแก้ไขก็ทรายได้รวบรวมค้นคว้ามาให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วนะคะ วิธีแก้ไขเลยไม่มีอะไรยากอะไรน้อยไป ก็เพิ่มอะไรมากเกินไปก็ปรับลดนะคะ มีประสบการณ์ส่วนตัวของทรายด้วยคือก็เคยเจอเหมือนที่ทุกคนเจอเนื้อเค้กเหนียว เวลาที่ทำคลิปทุกครั้งเนี่ยทรายจะบอกเสมอว่า อย่าตะล่อมส่วนผสมนานนะคะ โดยเฉพาะชิฟฟ่อนเค้ก เออ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะ สามารถกดไลค์ให้ทรายนะคะ ให้กำลังใจทรายได้นะคะ หรือถ้ามีคำถามนะคะ สามารถมาฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้เป็นตอนก่อนสุดท้ายแล้วนะคะ อี พี หน้าเราจะมาตอบคำถามกันว่าแต่ละจุดแต่ละจุดมีอะไรบ้างที่เกิดปัญหาในระหว่างที่เพื่อนๆก็เจอปัญหาเหมือนกับทรายนะคะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางค่ะกับแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio นะคะ เพจนี้สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนทำขนมแบบส่วนตัวหรือแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็จะพัฒนาคอนเทนต์เรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะนำมาแบ่งปันทุกคนนะคะ แล้วก็มีเพจสำหรับนักช้อปปิ้งออนไลน์เร็วๆนี้นะคะ คือจะมีขนมโฮมเมด เครื่องดื่ม แล้วก็วัตถุดิบเบเกอรี่ที่ทำแบบง่ายๆนะคะ สไตล์ ดี ไอ วาย ก็ติดตามที่เพจ Waresine Bakery Cafe and Shop ได้เลยค่ะ สุดท้ายและท้ายสุดก่อนจบ อี พี นี้นะคะทรายมีของขวัญพิเศษเช่นเดิมเลยมอบให้กับ เอฟ ซี ช่อง Waresine ใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ สามารถที่จะทัก ไลน์ แอดเข้ามานะ แอท สี่สามสาม คิว คิว อาร์ เอ็ม เอ หรือว่าจะกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะทรายแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพื่ออะไร เพื่อที่จะขอเข้ากลุ่มเรียนทำขนมออนไลน์ฟรีกับทรายนะคะทราย รับทุกคนนะที่แคปหน้าจออันนี้มาด้วยนะคะ ที่กำลังดูอยู่เนี้ยแล้วก็ทัก ไลน์ แอดเข้ามาเพื่อที่เราจะเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วเดี๋ยวไซจะพาทุกคนนะคะ เข้ากลุ่มเรียนทำขนมออนไลน์กับไซนะคะ ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเอาล่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องแวร์ไซก็ฝากกด Subscribe อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วสามารถดูซีรีส์เรื่องการทำเค้กย้อนหลังได้ที่ playlist Wares Sine the series of cake ได้เลยค่ะ แล้วพบกัน อี พี หน้าเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ แล้ววันศุกร์ต่อๆไปจะมีรายการอะไรมานำเสนอนั้นก็กด Subscribe ให้กำลังใจใส่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
Sorry ass D J.